อืม มัดเชือกรองเท้าให้ดี มัดเชือกรองเท้าให้มันแน่น ค่ะ
ลูกค้าขอไปพักก่อนได้ไหมคะ
ยืนตรงๆก็ได้ยืนตรงๆแบบนี้ครับยืนตรงแล้วโยนไม่ต้องกางขาออกก็ได้อ่ายืนตรงๆแล้วก็ยก โยน อืม อันนี้เราไปแบไปข้างหน้าใช่ไหม เป็นไรเพราะเป็นไรครับ เอาได้สอง เอาได้เอาอยู่ เออสามเอ้ยเกือบได้สามแล้วไหวไหมเกือบได้สาม อ่า อืมเกือบได้แล้ว ไอ้ตันไอ้ตันเล่นอะไรอยู่ลูก
เล่นบัลเล่ต์
วอลเล่ใช่ไหม
ผมไม่ค่อยเตะบอล
เกือบได้เกือบได้เกือบได้ เวลาหนูดีด เกร็งเกร็งกล้ามเนื้อเกร็งที่ให้มันอยู่แค่นี้เกร็งเกร็งไว้ เกร็งไว้ถ้าเราเตะแบบอิสระเดี๋ยวเราไม่ control มันก็จะควบคุมลูกไม่ได้ เราโยนแค่นี้แค่นี้ขานี่อาจจะไม่ต้องกางนี้ก็ได้ ยืนตรง โยนลูกอยู่ระหว่างนี้ โยนนี้ให้ลูกมันแตะพอลูกมันจะลงเราก็ดีดขาขึ้นนี้ ไม่ต้องดีดแรง control ขา ลงมาขาดีดแรงดีดแรงแค่นี้ให้ให้เรารู้ว่าลูกมันนิ่งแล้วมันอยู่ตำแหน่งไหน เนาะ ระวังว่าปุ๊บมันจะไปนู่น ถ้ามันโดนไม่ดีเหลี่ยมเงะไปมันก็จะไปนู่นถูกไหม เพราะงั้นให้มันขนานเอามา เริ่มใหม่ เร่ ได้ได้แล้วได้ ได้ เอาได้สักสาม หนึ่งสองสาม หนึ่ง สองเอ้ยสองแล้วเกือบสาม ถอยนิดนึงเกือบได้สามแล้ว หนึ่ง เอาไหมเอาได้ หนึ่งเฮ้ย มาข้างหน้าเกินไปเอาไหม <coughs> หนึ่ง เอาอยู่เอาอยู่เอาลูกให้อยู่ หนึ่งปึ๊บ หนึ่ง ครูก็ลุ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวนู้นนะครับ นักเรียนเขาก็จะเล่นอยู่มุมโน้นอ่าเดี๋ยวเอามาฝึกพื้นฐานก่อน ฝึกพื้นฐานเดี๋ยวให้ไปเล่นกับพี่ๆทางโน้นนะคะ